ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในป่าครับมาเก็บผักหวานครับ ครับนี่บรรยากาศป่าครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูผักหวานป่า นี่ก็ธรรมชาติครับวันนี้ มีแต่ต้นไม้ครับ ที่ปกติเฮ็ดนาเฮ็ดออกก็เฮ็ดแพะหนักแถวนี้ บ้านแถวบ้านน้ำเล้าอำเภอล่องกวางนะฮะ นี่เข้ามาอยู่ในป่าครับ หาต้นผักหวานเก็บผักหวานไป แกงกินนะ ครับ หน้าแรง ครับเบื่อกรุงเทพก็มาแอวป่ากันครับช่วงนี้โควิดระบาด ลบ โรคระบาดสักพักเดี๋ยว2-3 วันกลับครับ ดูบรรยากาศไปเก็บผักหวาน ไปบ่ได้มาบ้านก็ นึกว่ามาอยู่ป่าครับตอนนี้ หาเก้ามันไป มีเก้าไผ่ด้วยนี่ หากินกับธรรมชาติหาผักหวานป่าครับ นี่เดี๋ยวเก้าเหรอโย
เยอะ ไม่ไป
ฮะ
ไม่เชื่อมันพอปะบน
อ๋อก็มาซับ อันนี้ครับ
ไป
เดี๋ยวหาผลไม้แปลกๆครับ มาซับเลยมาซับ <laughs> เดี๋ยว ต้องตามหาต้นมันกันครับ มันเป็นเคี้ยขึ้นนี่ อ๋อเหมือนกับหัวมันนี่แหละเหมือนเก้ามันนี่เนาะ
เคี้ยวมันไม่ลุยนะ
ครับ มาซาบครับไผ่บ่ฮู้จัก ไผ่ฮู้จักฟังมาซาบผมยังบ่ฮู้จักครับ เดี๋ยวตามหากันว่ามันเป็น เม็ดมันเป็นยังไง ลูกมันเป็นยังไงนี่เก้าหนามแล้วนี่ ดูเป็นหนามเลยนะครับเนี่ย ครับหาผักหวานหามาซาบ มีแต่เขีย หน่วยบ่มี มันแรงอะเนาะ เขามาเก็บไปหมดแล้วมั้ง ครับ เป็นปลาแพะ ไม่ใหญ่แต่บ่มีแล้วครับนี่ อยู่ใกล้หมู่บ้าน นี่ครับ ปลาแพะปลาหินปลาแห่ เดี๋ยว นี่ โอ้มาดินแห่ หน้าแรงครับก็ไม่ครับผมมีใบละ พลัดใบ นี่ก็กำลังงอกนี่ใบอ่อนๆกำลังออก ข้างนอกพุ่นก็ผักหวานหาง่ายกันเนาะ บอกให้หันมีเนี่ย
หวานหนักครับ ลาที่ทางไหนเคี้ยวมันเคี้ยวบุก ของเกิน
ครับพอ
ดึงหน่องมันก็ดิ หน่องมันค้ำนะ
ยอดมันนี่ยอดมาซาบนี่นะ มันเป็นใจเด้
คุณกำเคี้ยว
เดี๋ยวดึงออกมาดูก่อน
นี่
ตามหามาซาบครับผลไม้แปลกๆ นะพอกำเนิดมันเป็นจะได้
เคี้ยวเนี่ยนี่งวยเนี่ย
นะ
หยอดนี่หลวกนี่
อ๋อนั่นเนี่ย
นี่หน่วยมันเคี้ยวนี่
<coughs> ดึงเคี้ยมเอายอดไปลวกเห็นไหมดิ
หลงอยากเลย
<laughs> แต่
มันเศร้ามัน
เก้ามัน
ชอบอย่างนี้เลย
ต้นมาซาบครับมาซาบมันเป็นเคี้ยจ้ะนี่นะครับ เคี้ยเขานี่ครับเพราะว่ามันมีหน่วย บตันเจ้าบ้านเขาเก็บไปหมดแล้วมีแต่ยอดบนนะครับผมก็ไม่เคยเห็นสักที ก็มาซาบ เดี๋ยวถ้ามันฟุกๆนะมันน่าจะเหลืออยู่นะเดี๋ยวจะได้ดูว่ามันเป็นเม็ดจะได้ครับ หน่วยเม็ดจะได้ผมก็ยากเห็นเหมือนกันนะ เพราะว่าเคยกินสักแต่เกิดมานี่ มาซาบ ผักหวานแต่เคยละ หนักแถวนี้ แถวนี้ก็ตามหามาซาบก่อน นี่ดูลูกอย่างนี้ นี่ครับ นี่มันลูกอย่างไม่เคยหันสักเดียว เนี่ย ไอ้หูจักคนนี้ เป็นเชื้อขึ้นเดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี่บัจใจเอ๋ เอา มาอย่างวะ อ๋อนี่ผลไม้ปลากินจีได้นะครับเนี่ย ยังกินไม่ได้ครับเป็นเคี้ยเหมือนกันเนี่ย มาอย่างพวกนี้ นี่ของปลาแท้จริงเลยนะนี่อยู่ในป่าครับ ครับ ไปต่อครับ สอหามาสาบอย่างเดียวเท่านี้ มวยปะกันนี่ ครับมาแอวปลากันวันนี้ โอ้ ต้องเดินตามคนนำทางครับเดี๋ยวจะหลงป่า ผมไม่เคยมาสักแต่แถวนี้ เดินจ้าไปได้ครับเดินเร็วๆหน่อย ปุ่นออกไปปุ่นแล้วนะ นี่มากับน้องเขย เป็นผู้ชำนาญป่าแถวนี้ครับหากิน แถวนี้เฮ็ดปลาเฮ็ดอย่างเงี้ย หน้าเฮ็ดออกก็เก็บ เฮ็ดครับ หน้าผักหวานก็เก็บผักหวาน ฮะ นี่จะเขีย หาอย่างจะไม่ซับ <laughs> มันจะหล่นไปหมดแล้วก็โย โอ้ ครับ เนี่ยน้อยหน้าฝนเนี่ยเฮ็ดจะออกกันเนี่ยแถวนี้ เนี่ยเฮ็ดออกนะ หน้าฝนนะครับเนี่ยเฮ็ดจะออกนะต้นแงะต้นเปาเนี่ยก็เนี่ยก็ไม่เนี่ย เฮ็ดแพะนักนะ ครับชีวิตชาวบ้านแถวนี้ก็บ่ต้อง บ่ใครได้ซื้อกินหากินตามป่าตามเขาเนี่ย น้ำมันเห็นย่างบ่อดตายนะอยู่แถวนี้ ไม่นี่ก็ไปทำเป็นฟืนได้นี่ นะครับไม่ต้องอาศัยแก๊สก็ได้ เนี่ย ไม่ต้องอาศัยไฟฟ้าไม่ต้องอาศัยแก๊สเนี่ยเป็นฟืนเนี่ยจุดไฟ นี่ครับ เฮ็ดล้มก่อน บ่ใจเนาะ ฮะ มันแห้งแล้วนะ เหมือนเฮ็ดล้มแล้วป่ะเดี๋ยวเอากัน มันแห้งหมดแล้วนะ น่าจะใจแล้ว มันแห้ง โอ้เดี๋ยว เริ่มทึบแล้วครับตอนนี้ หาทางเข้ายาก ไปยากแล้ว หนามนี่ ป่ะ โอ้ยตาย ลบหนามกัน ไปไหนแล้วนะอ๋อปุ่นละ โอ้ถ้าหลงนี่บ่ห้วยไปทางใดนี่ปลาใหญ่ใช่ไหม โอ้ ครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาหายใจในป่าผมเลย ปะแล้วครับบอกปะแล้วมาซาบนี่นะ นี่ครับเป็นห้วยเป็นห้องตางน้ำ หน้าน้ำเนี่ยเป็น น้ำไหลในห้องเนี่ยนะ ครับ ดู เป็นเหวครับ โอ้นี่ เหวลึกลงไปพุ่นนะครับ ฮะบรรยากาศโด นี่มัน10 เมตร5 เมตร10 เมตรพุ่นลึกลงไปพุ่นนะครับ นี่ครับผมอยู่บน ภูเขานะ ดู เนี่ย ฮะ ตกไปกับหม้อนี่เนาะ <laughs> หัวแตกกันเลย ไหน ครับเดี๋ยวชม บรรยากาศโอ้ ไปบ่ได้มากัน ดูคลิป ครับดูคลิปถ่ายให้พอ คิดว่าได้มากันแล้วกันนี่ ผมก็ ปีมีโอกาสเตียน ปีนี้เมินน้อย ไปก็บ่มีงานทำตกงานครับ5,000ก็ยังบ่ได้ โอ้สงสัยยังบ่ได้ละ5,000นี่นะ หัวพี่น้อง ไอ้ เพื่อนฝูงได้กันผมก็5,000นี่บ่มีใครรายงานข่าวมาเลยครับ นี่ บ้านอย่ายบ น้ำเล้าอีก นี่หมู่บ้านน้ำเล้าอยู่ทางพุ่นนะครับ ไกลๆหันพอไกลๆไป หมูมีเนาะซาดนี่
หวานไปถึง
นี่เก้าอย่างขุมแป้ง
นั่นกะเข้าขี้เตา
เอาขี้เตาอ๋อนี่ครับต้นไม้นี่ยังเขียวอยู่เลยนี่หน้าแรงนี่ เอาขี้เตา แปลกนี่ครับ ใบยังเขียวอยู่เลยขนาดแรงเลยนี่ ต้นนี้นี่ สุดยอดแล้ว ผมเอาหน้ามาจากไหนครับนี่อยู่ในบนภูเขาเนี่ยแต่ใบยังเขียวอยู่เลยเดี๋ยว ต้นมะขี้เตา ไปไหนล่ะ คุณครับเดี๋ยว เริ่มฮ้อนแล้วครับ8:10เริ่มฮ้อนแล้ว ฮะ ขนาดเมษานะครับเดี๋ยวมาดู อ๋อนี่ ใบไม้ยังมีอยู่เลยนี่ครับ นี่ครับ ดูถ่ายให้ดู นี่ต้นกล้วยไม้ป่า นี่เป็นถ้าเป็นตั้งกรุงเทพก็ มีราคาครับนี่แต่นี่บ่มีราคาอยู่ในป่านี่ นี่หน้าแรกเมษาครับถ้าเป็นหน้าฝนหน้าอย่างมันก็จะออกดอกกันนี่มันออก นี่มันยังอยู่ได้เพราะว่ามันมี ต้นไม้เกาะกินอยู่ครับเนี่ย โอ้ ครับสำหรับคนที่ชอบเดินป่าเดินเขาครับเนี่ย ไม่เอาได้เล่น เอาอย่างเดียวมาคนเดียวไม่ได้มันจะหลง มาขุมแป้งเดี๋ยวครับ มาดูมาขุมแป้งผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง นี่ด้วยนี่ ไม่ใจถึงนั่นนะโย มันบ่มีหน่วยแต่เนาะ
เข้าไปหมดเลย
ฮะ
เข้าไปนี่
นี่เลยจีครับมาขุมแป้งนี่ ต้นมาขุมแป้งที่เขาว่ากัน หน่วยมันบ่มีครับ มีแต่เกล้า นี่ครับ พอเหมือนหญ้าเนาะ อ่ะมาดูผักหวาน ผักหวานแต่ปะเลอะ นี่ มันต้องปีนครับนี่นั่งแก๊บเลยนี่ มะ ปัด ยอดมันเด้อนี่
ผมก็เข้า
<laughs> แสดงมีคนมาเก็บอะไรกัน โอ้มีคนมาตัดหน้าไปก่อนนี่ผักหวานป่าครับนี่ นี่พอหยอดมัน นี่เขาเก็บไปแต่เจ้านี่เก็บไปก่อนหน้านี่ นี่ผักหวานป่า
ใส่นิดนึง
อุดมสมบูรณ์มาก
หน้าไปข้างหน้า
ไหนตั้งหน้าเนี่ยปุ่นปุ่นนี่ซ้ำเก้าใหญ่นี่ นี่ครับ ธรรมชาติแล้วครับนี่ ไปปลูกกับบจีล้ำเหมือนในป่าครับนี่ นี่เหมาะนี่ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บผักหวานกัน แล้วค่อยว่ากันไหมครับสวัสดีครับ